สวัสดีพี่ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ เป็นเวลา5 วันนะคะที่ผ่านความโศกเศร้ามาคือพ่อพีชเสียนั่นเองนะคะ คือพีชไม่ได้ลงคลิปใน เพจหรือว่าใน YouTube เลยนะคะ ก็พี่ๆทุกท่านก็ถามถึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แจ้งข่าวแจ้งอะไรเลย แต่ว่าแจ้งไปในเพจนะคะ พี่ๆ FC บางท่านที่อยู่ในเพจก็จะเห็นว่าพีชแจ้งข่าวในเพจนะคะ และวันเนี้ยก็ผ่านพ้นมา 5-6 วันแล้ว แล้วก็มีการทำพิธีของทางกะเหรี่ยงแดงนะที่พี่เคยบอกนะคะว่า พิธีกะเหรี่ยงแดงเราเนี่ยมันเป็นพิธีที่ละเอียดอ่อนมากนะคะ เวลาคนในครอบครัวเสียไปหรือว่าเสียเสาหลักอะไรไปเนี่ยเราก็ต้องทำพิธีนะคะ คือการเขาเรียกว่าถ้าเรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าบาชาเนาะบาชาก็คือเอาไก่อะมาทำพิธีนะคะ คือการเรียกขวัญของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ คนแรกที่ต้องเรียกขวัญเลยก็คือคุณยายนะคะ แล้วก็คนที่สองก็คุณน้า ตามกันจนถึงพีทนะคะ เพราะพีทเป็นลูกของพ่อเนาะก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่าความรู้สึก ตอนนั้น จนถึงวันนี้มันเป็นยังไงนะคะ มันก็หนักหนามากโดยเฉพาะยายนะคะ ยายก็ทำใจไม่ได้เลยนะคะพีทก็ทำใจไม่ได้เลย <laughs> ทำใจอยากจะบอกว่าทำใจไม่ได้เลยแม้แต่ นิดเดียวนะคะคุณยายลงมาละค่ะ ก็เราจะทำพิธีกันที่ บนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านของคุณยายมารวมตัวกันที่บ้านของคุณยายนะคะ เราก็ไปนอนที่บ้านพีทมาประมาณ 2-3 คืนนั่นแหละค่ะตั้งแต่เสร็จงานนะคะ แล้วก็อันนี้พี่จะขึ้นรูปพิธีการให้ดูนะคะ นี่คือพิธีการงานของพ่อนะคะ ก็เราก็ นี่คือพิธีการงานของพ่อนะคะ ก็เราก็ทำพิธีการกันมาแบบนี้ก็ถือว่า ถึงแม้ว่าพ่อจากไปแล้วนะคะ แต่เขาก็สร้างคุณงามความดีในหน้าที่การงานของเขาไว้ให้ สืบต่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนบนดอยนะคะยายเป็นคนดอยพูดภาษาไทยไม่ได้อะไรเลย แต่พ่อพีทก็ เป็นคนที่มุ่งมานะนะคะ มีความพยายามเหมือนกับพีทคือผลักดันตัวเองให้ไปแบบ ยังไงอะมีน้ำใจต่อผู้อื่นเนาะแล้วก็สร้างคุณงามความดีไว้นะคะ ก็ต้อง ภูมิใจในตัวพ่อมากๆนะคะ ถึงจะถึงวันนี้ก็รู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้ใครก็ทำใจไม่ได้เนาะเพราะว่าพีชเป็นคนที่ ยังไงอะทำใจในเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆรับไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าเสียเสาหลักของบ้านไปนั่นเองนะคะคือตอนนี้ก็ต้องเป็นพีชแล้วล่ะที่ต้องดูแลยายดูแลครอบครัวทุกคนต่อไปนะคะจากนี้ในอนาคตเนาะแต่คือไม่อยากจะ ทิ้งหน้าที่การงานถึงแม้ว่าเราเสียใจอะไรขนาดไหนมากเท่าไหร่มันก็คือมันยังทิ้งงานไม่ได้เสียใจได้แต่ว่า จะอย่าเสียใจนานก็ต้องทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะต้องสู้ต่อไปเนาะนะชีวิตมันมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะคะหวังว่าพ่อคงจะ ได้ไม่ห่วงพีชด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูพิธีการการทำพิธีของกะเหรี่ยงแดงนะคะว่าเขาทำอะไรยังไงเรียกขวัญยังไงนะคะวันนี้จะเป็นของยายกับของคุณน้าพีชก่อนเป็นตัวหลักๆของบ้านก่อนแล้วก็ค่อยรองมาเป็นคุณน้าพีชอีกท่านนึงแล้วก็เป็นพีชนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะอาจจะทำในบ้านแล้วก็ทำข้างล่างนะคะโมชนาสวัสดีค่ะ คุณป้ามาละเดี๋ยวเราไปทำพิธีกัน อ๋อโอ้ด้วยกัน อ๋อ
但是比如那个那我看见。
嗯，我都卡，
我不是他的口，我老的把你弄。
ค่ะตอนนี้ก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ทำในห้องครัวกันคือทำกับข้าวเราต้องเอาไก่ที่ทำพิธีเมื่อกี้นะคะมาทำกับข้าวแต่คุณยายต้องกินเครื่องในของไก่แต่เราจะไม่กินนะคะมันเป็นการเขาว่าถือเนาะ เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อความถือเชื่อของคนกะเหรี่ยงแดงนั่นเองว่าจะไม่กินนะคะของใครของมันไก่ของใครของมัน ไปดูที่ห้องครัวกันว่าเขาทำอะไรกัน ค่ะระหว่างที่รอพิธีการของทางกะเหรี่ยงแดงนะคะอันญาติพี่น้องเขาก็ทำกับข้าวกันอยู่พี่ก็จะไปทำบุญให้พ่อที่วัดนะคะคือที่วัดของหมู่บ้านของยายเนาะหมู่บ้านดอยเพราะว่าพ่อพีชเป็นคนที่นี่นะคะเกิดที่นี่นี่ก็บ้านเกิดพ่อก็เลยต้องมาทำบุญนะคะนี่ก็คือ อะไรนะกับข้าวที่จะไปทำให้พ่อนะคะ ก็ความเชื่อของประเพณีแต่ละท้องที่อาจจะไม่เหมือนกันที่นี่เขาก็ทำอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็นของพ่อนะคะพี่ต่อไปพ่อด้วยนี่กระเป๋าพ่อนะ แล้วก็มีของใช้ส่วนตัวนะ ใส่แว่นนี้แล้วรอเลยอันนี้คือแว่นของพ่อแล้วก็วิทยุอะไรมือถืออะไรต่างๆนะคะก็ไปทำบุญไปโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยเปิดรับวันปีใหม่ต้อนรับสิ่งดีๆนะอะไรที่ไม่ดีก็ ไปในปีเก่าเนาะ แสงแดดนั้นพ่อน่าจะ อยู่บนสวรรค์ละน่าจะมารับ สิ่งที่พี่ทำให้วันนี้นะคะ ไปที่วัดกันก่อนแล้วค่อยกลับมากินกับข้าว
อันนี้จะมาตำสั่งเข้าให้ พ่อ ค่ะ ก็ของแม่ แต่ไปซื้อเทียนเล่มเล็กกว่านี้เนอะ แล้วก็ฝากก่อนลาปันเจ้าแม่ธรณีกำค่ะก็ฝากก่อนลาปันปีสองคือสุขสิริมงคลค่ะ มาหับเอาบุญกุศลปีลูกพี่ลูกสาวเลยทำบุญ ปันค่ะมาหับเอาดันนากุศลกันค่ะนะมารับบุญรับกุศลด้วยนะคะคนที่สองคือสุขสิริมงคลค่ะสาธุ
พาลูปูเอาพาลูปู
อันนี้คือคั่วพริกกะเหรี่ยงที่จะทำน้ำพริกนะคะ กินกับแกงไก่
น่าอร่อยเนาะ
คุณน้าทำนะคะคุณน้า
ไม่บางคนแบบชอบไหมแม่
บักคูบ่ชอบบักคูบ่ชอบ ไม่พอเลย
ก็อยู่ในบ้าน
<laughs> อันนี้เราต้องคั่วให้มันดำใช่ไหมคะนั่นสุนะคะนะใช่ค่ะคุณตากล้อง
ค่ะ
วันนี้เป็นตากล้องให้คุณน้าคณะเฉยเลย
อืมดี
<laughs> แกงไก่สุกหรือยังคะ อันนี้คือมันเป็นไก่ตัวใหญ่
ต้มเฉยๆอ่ะ
ใช่เป็นไก่ต้มใหญ่ๆแล้ว
ต้มจืด
ตัวใหญ่ต้มจืดไก่แล้วมันก็เลยเหนียวเราต้องต้มกันนานหน่อยนะคะแล้ว
หนอแห้ง
ต้องมีน้ำพริกของกะเหรี่ยงด้วยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก จริงตัวใหญ่มากเลยนะ
ใครเป็นคนถอนขนคะ
เมื่อเราเวลาเรา
น้านี่เนี่ย
เอาเหรอ
อย่างเงี้ยกินให้เราแช่เนาะ
นี่ตัวเท่านี่
ฮะ
แช่อะ
ตัวเท่านี่มอง
ตัวเท่ากาน้ำ ก็เอาตัวใหญ่ๆไว้ก่อนเนาะ
อ๋อเอาไปหน่อยได้ก่อน
เขาเรียกว่าใส่ให้หนอกูนะคะนี่
ไก่ชนอ่ะ
ไก่ชนใช่ไหมคะตัวนี้
มันเหมือนกับดอกงิ้วอ่ะ
ที่เราเอามาทำพิธีนะเป็นไก่ชนนะคะตัวใหญ่
มันเหมือนดอกงิ้วอ่ะอ๋อ
นี่คือ เท่มากเลยกระทะเท่มาก
แช่
ใครจะเป็นคนตำคะนะ
นี่คนตามอยู่
อ๋อพี่ยุ้ยนะคะพี่ยุ้ยจะเป็นคนตำ
ดูนี่
อียะ
ดูคนตาม
อย่าให้พี่เน่เห็น
เดี๋ยวจะตามให้นะคะ
อย่าให้พี่เน่เห็นมากเลยค่ะสาวกระเหรี่ยงแดงคนนี้ในโชว์กล้ามหน่อย
นี่
อียะ <laughs> สาวกะเหรี่ยงแดงนี่แรงเยอะ
ครูโอมบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้นะนั่นเลงคนนี้มันนั่นเลงอ๋อพอแล้วกะ
อ่ะสุกแล้วค่ะตอนนี้พริกของเรา กลิ่นหอมมาก อยากจะจามเลยอ่ะ
อืม มาแล้วเนาะ
เอาลองเกี้ยวก่อนนั่นนะ เนี่ยเขาต้องคั่วจนแบบมันดำนะคะมันถึงจะเป็นน้ำพริกกะเหรี่ยงได้
นี่พระเอกอยู่นี่
พระเอกคืออะไรนะพี่นภา
มาแขวง
ไม่ค่อย
มะแขวนมะแขวนไหนเฮเจมเนี่ย
อีเซเซอีเซเซนี่
กะเยนเฮมันอีเสเสเหรอ
อีเสเส
มาแขวงนะบอกนะ
ตอนนี้นะคะพีชอยู่ที่บ้านห้วยเสือเฒ่าเพราะว่าทำพิธีกรรมทางบ้านของคุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือการบาชาหรือว่าการเรียกขวัญคุณยายนั่นเองนะคะเป็นพิธีกรรมทางกะเหรี่ยงแดงคือก็เป็นพิธีกรรมที่ได้ถ่ายทอดให้พี่ๆดูนะคะแล้วก็เขาก็จะดูที่กระดูกไก่เนาะว่าดีหรือไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีพิธีกรรมการดูของเขานะคะซึ่งของยายก็ดีไปนะคะและวันพรุ่งนี้จะเป็นของคุณน้าพีชวันต่อไปก็จะเป็นของคุณน้าตากล้องของพีชใช่ไหมคุณน้าน้าฟ้าเนาะแล้วก็ต่อไปก็เป็นของพีชนะคะซึ่งเราต้องทำกันทุกคนถ้าไม่ดีเราก็ต้องฆ่าหมูต่อเนาะใครที่ดูช่องพีชก็น่าจะรู้พิธีกรรมอันนี้มาคร่าวๆนะคะค่ะตอนนี้มารับแม่หลวงนะคะเป็นเวลา 6:30 แล้วนะคะท้องฟ้าก็เริ่มมืดมน <laughs> พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะเรามารับแม่หลวงไปเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานจะลอยอังคารของพ่อพีชนั่นเองนะคะซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันที่ครบ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องไปเก็บกระดูกแล้วเนาะเราต้องทำพิธีกรรมคือ เขาเชื่อกันว่ากระเหรี่ยงแดงอะเขาบอกว่าไม่อยากให้เอาเก็บไว้จริงๆอะพีชอยากใจพีชนะอยากเอาเก็บไว้ที่บ้านอยากเอาตั้งไว้ที่บ้านนะแต่ว่า ญาติพี่น้องเห็นตรงกันว่าต้องเอาไปลอยไม่งั้นอะพ่อจะไม่ไปเกิดนะคะคือก็เชื่อว่าพ่อ ไปอยู่กับแม่พีชแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะก็อาจจะไปเป็นเทวดาอยู่กับนางฟ้าบนสวรรค์นะคะก็คงเหลือ พี่ตัวคนเดียวแล้วเนาะก็ต้องอยู่ดูแลยายนะคะดูแลครอบครัวอีกหลายคนนะคะซึ่งพ่อเป็นพี่คนโตเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนี้มาโดยตลอดนะคะที่พ่อไม่อยู่ก็มีพี่คนเดียวเนาะก็ต้องดูแลครอบครัวไปนะโดยเฉพาะยายนะคะ เห็นมุมบ้านแม่หลวงตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยเนาะคือมาจอดรถตรงนี้นะคะแล้วก็ขี่รถขึ้นมาจอดแล้วก็มาตรงนี้กัน เดี๋ยวพี่ก็ต้องขึ้นไปรับแม่หลวงไปนอนที่บ้านของพีชนะคะในค่ำคืนนี้ไปนอนเป็นเพื่อนกันนะคะ ซึ่งแม่หลวงเนี่ยกลับมานอนบ้านตัวเองได้ประมาณวันหนึ่งแล้วล่ะ โอเคก็เดี๋ยวขึ้นไปหาแม่หลวงก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็จะพาแม่หลวงไปข้างนอก คือจะต่อให้อยู่ที่ไหนเราก็ต้องเข้มแข็งไม่อยากจะร้องไห้ให้ ครอบครัวเห็นเลยเพราะว่า ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็ไม่สบายใจเขาก็ไม่นั่นกับเราไปด้วยไปขึ้นไปบ้านแม่หลวงดีกว่าค่ะตอนนี้ก็มารับแม่หลวงจะไปที่บ้านพี่เรียบร้อยนะคะแม่หลวงก็เก็บกระเป๋าแม่หลวงเก็บกระเป๋านี่คือจะไปนอนกี่วันนะคะ
ยังไม่รู้ลูกพี่เลย
<laughs> ขนาดนี้ จริงๆพี่จะให้แม่หลวงไปนอนประมาณ2 คืน คืน2 คืนแต่แม่หลวงเก็บกระเป๋านี่เหมือนจะไปนอนประมาณ1 เดือน <laughs> พรุ่งนี้มีการเก็บกระดูกของพ่อนะคะต้องพาแม่หลวงไปเพราะว่าแม่หลวงเป็นน้องสาวของพ่อเนาะ ป้าหลวงไม่ไปอะคะ
ยาตัวน่ะ
เจ้าต่อป้าหลวง
ย้อยอันนี้อันดาออกนะ
ไปค่ะ เราไปบ้านของพี่ชายแม่หลวงกันดีกว่าแม่หลวงทำไมต้องเอาไปลอยน้ำอ่ะทำไมเราถึงเก็บไว้ไม่ได้คะ
คิดว่านั่นมันได้เด้
มันไม่ดีเหรอคะ พ่อจะไม่ไปเกิดหรือว่ายังไงคะ
ไปเกิดใหม่
อ๋อพ่อถ้าไปลอย
ไปเกิดเร็ว ให้ไปเกิดเร็ว
<laughs> อ๋อจะไปเกิดเร็วใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้ไปลอย
คุณไปเลย
โอเค โอเคค่ะตอนนี้จะพาแม่หลวงกลับบ้านแล้วนะคะนี่ดูมาบ้านแม่หลวงคือได้อะไรนะฟืนกลับไปให้ยายเยอะมากนะคะประมาณ3กระสอบนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้พิธีการลอยอังคารถ้าเกิดว่าพิษทันพิษก็จะถ่ายลงช่องนะคะถ้าเกิดไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายลงเพจแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นการทำครั้งสุดท้ายพ่อแล้วกันนะคะต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆ FC ทุกท่านมากนะคะจะเป็นทั้งในเพจใน YouTube ในอะไรก็ถือว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วเนาะก็พี่ๆทุกท่านก็เห็นว่า พ่อพี่ป่วยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไม่ระยะมันเร็วมาก มันเร็วจนทำใจไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้เลยสักนิดเดียว <laughs> เวลาคิดทีไรมันก็จะร้องไห้ตลอดเวลามันแต่ก็คืออย่างว่าคือมันทำอะไรไม่ได้พี่ก็ต้องยอมรับความจริง พูดกับตัวเองทุกวันว่ามันต้องยอมรับความจริงนะคะคือมันเป็นสัจธรรมของชีวิตมัน ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> โอเควันนี้ก็จะขอปิดคลิปไปก่อนแล้วกันนะคะยังไง ต่อให้ยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะพี่ก็ไม่อยากจะทิ้งงานของพี่เนาะก็อยากจะยังทำต่อไปเรื่อยๆนะทำให้ดีที่สุดก็พ่อจะได้ภูมิใจในลูกสาวคนนี้นะคะพ่อคงจะเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้มีคนรักพีชมากมายขนาดไหนนะคะทาง FC พีชทางใน YouTube ในเพจนะคะพ่อก็คงดีใจเห็นแล้วว่าพีชทำอะไรทุกวันนี้ก็เห็นละเขาคงเห็นตอนนี้นะคะโอเควันนี้จะไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนานๆนะคะยังไงจากนี้ก็คงต้องสู้ต่อไปโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ